ต่อไปนี้คือปฏิบัติการทุบหม้อข้าวฮุนเซน
ค่ะ มาดูกันต่ออย่าเพิ่งงงฟังไปเรื่อยๆค่ะ
เรื่องของเรื่องทั้งคู่นะ
ค่ะ
ทั้งระยงพัฒน์ทั้งก๊กอาน มีธุรกิจ ทั้งบนดินและใต้ดิน
ค่ะ
ไอ้ธุรกิจใต้ดินของทั้งคู่ ธุรกิจใต้ดินของกระเป๋าเงินของหม้อข้าวฮุนเซน มันเป็นธุรกิจที่ว่ากันด้วยเรื่องค้ามนุษย์ พนันออนไลน์
Call center
call center
Call center
ดังนี้เป็นต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊กอาน
อืม ค่ะ
เนี่ยเขาจะ คือหน้าฉากเนี่ยเขาทำธุรกิจ โรงแรมรีสอร์ทและคาสิโน
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่หน้าฉากเขาทำธุรกิจคาสิโนที่มีโรงแรมและรีสอร์ท
เอาไหม <laughs> โอเค แหมความหมายต่างนะ อันแรกอันหลัง
เขาทำธุรกิจคาสิโนที่มีโรงแรมและรีสอร์ท
แล้วมีโรงแรมมีรีสอร์ทด้วยอยู่ในที่เดียวกัน
full package
ค่ะ
full package
ค่ะ
ธุรกิจคาสิโนของก๊กอานก็อยู่แถวๆชายแดนด้านประเทศไทยนั่นแหละ
ค่ะ
จากประเทศไทยไม่กี่ก้าวก็จะถึงคาสิโนขอ
ข้ามไปถึง ของกลุ่มกกอาน
งก๊กอานแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ เป็นที่รู้กันไอ้ธุรกิจคาสิโนแบบดั้งเดิมเนี่ย มันเล็กลงทุกวัน
เขาต้องพัฒนายกระดับ
ดังนั้นก๊กอานก็แปลสภาพจากตึกคาสิโนเป็นตึกคอลเซ็นเตอร์
ขยาย
เป็นตึกเว็บพนัน
เว็บพนันครบเครื่องเลย
ในตึกคาสิโนเก่าของก๊กอานจะเต็มไปด้วยที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งของแก๊งเว็บพนัน
ค่ะ
โอเครับทราบกันตามนี้ ตึกคอลเซ็นเตอร์ในเครือข่ายของก๊กอานเนี่ยมันมีอยู่4ตึก
ค่ะ
ทั้งหมดตั้งอยู่ในปอยเป็ด
ปอยเปต
ประกอบด้วย
ตึกคลาวคาสิโน อันนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นตึกอะไรนะ
ตึกคลาวคาสิโน
ตึกคลาวคาสิโนมันก็ชัดอยู่แล้ว
ดั้งเดิมเนี่ยมันก็คือคาสิโนชื่อคลาว
ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อคลาวคาสิโน
แต่เมื่อธุรกิจคาสิโนมันเล็กลงทุกวันคนเล่นน้อยลงทุกวัน
ตอนหลังพัฒนา ก็พัฒนา
ก็หันไปเพิ่มรายได้สร้างธุรกิจใหม่ทดแทนนั่นก็คือใช้มันเป็นที่ตั้ง
จาก
call center ใช้มันเป็นที่ตั้งพนันออนไลน์ซะเลย
แก๊ง call center ทำแบบออนไลน์ไปเลย
ตึก call center ตึกที่หนึ่งก็คือคลาวคาสิโนตึกที่สอง
2 ตึกเกนติ้งคาสิโนหรือเขาเรียกกันว่าโฮวา
ทำไมจึงมีสองชื่อ
ทำไม
ไอ้ตึกเนี่ยดั้งเดิมเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นของกลุ่มธุรกิจโฮวาจากมาเลเซีย
อ๋อค่ะ
ในเวลาต่อมา เปลี่ยนเจ้าของ เป็นก๊กอาน
ขายให้ใช่ไหมคะ หรือยังไง
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเกนติ้งคาสิโน
ดูทันสมัยขึ้น
บางครั้งเขาก็เรียกตึกเกนติ้งบางครั้งเขาก็เรียกตึกโฮวา
ตึกเดิมไงคนยังจำชื่อนั้น
เขายังคุ้นชื่อเดิม
ใช่เขาจำชื่อนั้นได้
ตึกที่3ครับ
นี่เราอาจจะคุ้นนะ เขาเรียกกันว่าตึก 18 ชั้นมองจากฝั่งไทยไปเห็นนะ
ถัดไปคือ
ตึก 25 ชั้นติดกันนั่นแหละ
ถ้าพูดถึงตึก18ชั้นตึก25ชั้นปอยเป็ดเนี่ยทั้งฝั่งคนไทยก็น่าจะ เป็นที่รู้กันดีนะ
รับรู้รับทราบกันแล้ว
เพราะคนไทยไปตายที่สองตึกนี้ก็เยอะ
ใช่เราเห็นมีภาพมีคลิปออกมา
ตายคาตึกก็มีตกตึกตายก็มี
ตกตึกตายก็มีนั่นแหละ
ทุกศพบอกว่าอุบัติเหตุ
เป็นคนไทยด้วยนะ แล้วก็เงียบเชียบ
แต่เป็นที่รู้กันว่าใครที่ถูกหลอกไปทำงาน call center
แล้วดื้อ
พยายามหนีพยายามดื้อ
ดื้อ
ถูกจับโยนเลย
ค่ะ
ถูกจับโยนเลย
ค่ะ
ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่แค่นั้นครับ คดี call center ที่เกิดขึ้นในเขตประเทศไทยหมายความว่า
ค่ะ
เหยื่อในเขตประเทศไทยแต่ศูนย์บัญชาการมันอยู่ทางฝั่งเขมรทางฝั่งปอยเปตนี่แหละ
จะไปทำอะไรก็ลำบากเนอะอยู่ฝั่งเขา
เป็นร้อยคดีนะคดี call center เป็นร้อยคดีทางฝั่งประเทศไทย
ค่ะ
เมื่อเช็คกลับไปแล้วพบว่าต้นต่อเนี่ยต้นทางมันมาจากไอ้สี่ตึกเนี้ย
เนี่ยแหละฝั่งเนี้ยโดยเฉพาะไอ้2ตึกเนี่ย18ชั้น25ชั้นเนี่ยแหละ
ดังนั้น ถ้าจะปราบ call center ให้สิ้นซาก
ค่ะ
มันต้องย้อนไปล้างบางที่ต้นตอ ต้องไปเช็คบิลไอ้สี่ตึกคอแถวแถวปอยเป็ดของก๊กอาน
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันก๊กอานก็เป็นหม้อข้าวของฮุนเซน
นั่นสิ
ปฏิบัติการล้าง call center ครั้งนี้มันจึงเป็นปฏิบัติการทุบหม้อข้าวฮุนเซนไปในตัว
นี่ไงถึงได้จะอธิบายว่าทำไมถึงเรียกว่าทุบหม้อข้าวฮุนเซน
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะตามนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ
ถูกไหมครับ อ่ะรับทราบกันตามนี้